สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล่ไทยเอเวอเรสต์อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครของเรา วันนี้ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่ที่สวนยางของพี่ดำเนาะ
ครับ
พี่ดำแนะนำตัวให้ผมนะครับอยู่บ้านหยังเนาะครับ
ครับ อยู่ทุ่งสวรรค์ครับผม
ตำบลหยังนะครับ
ท่าศิลาซอง อำเภอส่องดาวครับ
จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับ ไอ้ที่ลงมามื้อนี้อยากสอบถามปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย มันแตกต่างกันจั่งใดครับใช้ปุ๋ยโอทูปีนี้ครับ
เพิ่มขึ้นหลายครับ
น้ำหนักเพิ่มขึ้นบ่ครับ
ครับ เกือบเท่าตัว
เกือบเท่าตัวเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งเห็นใบยางไหมครับ ใบยางจะใหญ่ขึ้นจะหนาขึ้นเนาะครับเนาะปีนี้เนาะครับ
ปกติแปดมีดบ่ถึงฮอดห้าร้อยโลบ่หกมีดเกือบห้าร้อยโล
หกมีดเกือบห้าร้อยโลยาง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 ประมาณจักพันครับ
ยางประมาณพันสองแต่กี้บ่ถึงพันสองประมาณเก้าร้อย
อ๋อประมาณเก้าร้อยเนาะครับผม
เก้าร้อยต้น
เดี๋ยวนี้ล่ะครับนี่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่
เท่าเดิมเก้าร้อย
เก้าร้อยคือเก่าแม่นบ่ครับอ๋อที่ไปขายเนาะครับเนาะครับ และหน้ายางเป็นจั่งใดครับ
ก็นิ่ม
ตัดไปหน้ายางนิ่มอยู่แม่นบ่ครับ
นิ่มครับ นิ่มกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนหยาบ
อ๋อแต่ก่อนหยาบเป็นคือจั่งเม็ดทรายบ่ครับแต่ก่อน
หยาบแม่นครับ
อ๋อแล้วต้น
ฝน
ต้นทุนเราก็ประหยัดลงไปอีกเนาะครับ
หลายเติบ
ประหยัดลงไปหลายเติบเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ยางจักมีดครับในถ้วย
สองมีดครับ
โอ้ต้นยางส่ำนี้บ่ได้สองมีด
แม่นครับสองมีด
โอ้ ต้นนั้นก็คือกันบ่ครับเนี่ย
สองมีดมาเบิ่งเลยครับ
โอ้ยางสองมีดยางก็บ่ได้ต้นใหญ่เนาะ
สอง บ่ได้ตัวนี้ครับ
อือ
นี่ก็คือกันครับไล่ไล่อะไร
อ๋อ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ
อ๋อครับ
ซ้ำกันเลย
ครับผม
<laughs>
เอาสุดท้ายนี้ผมก็ให้อ้ายฝากนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นยังบ่เคย ไอ้อยากเปิดใจยังบ่ทันเปิดใจใช้นี่ฝากเพิ่นแหน่ครับว่าอ่ะ
ครับ ลองมือเลยครับเลยครับ เพิ่มน้ำยางออกดีครับ คนเพิ่มขึ้นหลายก็แต่ก่อนตั้งแต่ที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีมามีโอทูเอเวอเรสต์ครับ สุดยอดครับผม
ครับโอเคครับพี่ครับเอาโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม